ตูน เจ็ด พี เอส Hello วันนี้เราอยู่กันในช่องตูน เจ็ด พี เอส กันนั่นเองยูฮูซึ่งวันนี้เราจะมาทำคำถาม คิว แอนด์ เอ นั่นเอง นี่ก็แป๊บหนึ่งนะขอดูแบบนี้ก่อน ช่องเราเข้าไป นี่ก็เป็นคลิปนี้นะที่เขาบอกว่าเม้นกันเข้ามาเลยคลิปนี้เลยกดเข้าไปดูกันว่ามีเม้นอะไรบ้าง ปิดปิดเพลงนะ เดี๋ยวกลัวลิขสิทธิ์คำถามที่หนึ่งก็คือจากชายบอกว่าอยากเลี้ยงอะไร อยากเลี้ยงสัตว์อะไร อยากเลี้ยงแมว คือมีหมาอยู่แล้ว อันนี้อันนั้นหมายาย อันนี้คือเราอยากเลี้ยงแมว ต่อไปอันที่สอง ชอบกินอะไรมากที่สุด อืม ชอบกินเลือกอยู่สองอย่าง มีแซลแซลมอนซาซิมินะ ชอบกิน แต่กินไม่บ่อยพออ่ะคำข้อที่สาม ถ้าเลี้ยงงูจะตั้งชื่อว่าอะไร ตั้งชื่อว่าอะไรดีอะงู งูเหรอ จะตั้งชื่อว่าอะไรดีอะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ขอคิดแป๊บนึงนะ โอเค คิดออกแล้ว ถ้าเลี้ยงงูเหรอ อยากตั้งชื่อมันว่า บานาน่า <laughs> สีเหลือง ถ้าสีเหลืองนะ แต่ถ้าสีอื่นไม่รู้ว่าเรียกอะไร เพราะว่าตั้งชื่อสีเหลืองก่อน ระหว่างคำถามคำถามข้อที่สี่ ระหว่างเสือกับจระเข้จะเลี้ยงอะไร เลี้ยงเสือ เพราะอะไรรู้ไหม เสือมันดุกว่าจระเข้เวลาแบบมีใครเข้าบ้าน แต่ก็กลัวมันนะ แบบว่า แบบมันหิวแล้วเราเข้าไปปุ๊บงาบขึ้นมา <laughs> เป็นไงวะเนี่ยคำถามข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ชอบกินของหวานไหม ส่วนตัวนะ ไม่ชอบกินของหวาน ส่วนตัวนะ ไม่ชอบกินของหวานเลย เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าทำกินของหวานแล้วมันอิ่มไวอะ <laughs> กินของหวานแล้วมันอิ่มไวอะมันกินข้าวไม่ได้ไง ส่วนตัวก็คือไม่ชอบอะ แต่ชอบกินของเปรี้ยวนะ ต่อไปคำถามของโยโย่ หนึ่ง มีงานเต้นอีกไหมอยากดู หลังจากตอนที่ไปเต้นพะเยานี่ใส่เสื้อนี้เลยนะเนี่ย เดินเต้นที่พะเยา หลังจากนี้ก็ยังไม่มีมั้ง เพราะว่าเราเดี๋ยวรอแม่มาบอกก่อนว่ามีงานหรือเปล่า อยากเลี้ยงหมาหรือแมว อ่ะ มาอีกแล้ว อยากเลี้ยงแมว อยากเลี้ยงแมว เพราะว่าขนมันปุยๆมันนุ่ม มันขี้อ้อนด้วย คำคำถามข้อที่สาม ถ้าเลี้ยงหมาจะตั้งชื่อว่าอะไร นี่ไง หมายาย เต้าหู้นมสด ข้อที่สี่ ถ้าเลี้ยงแมวจะตั้งชื่อว่าอะไร ก็ต้องดูจากลักษณะของแมว แล้วก็ ต้องดูจากลักษณะแล้วก็สี นะ เดี๋ยว ถ้าเลี้ยง ถ้า ถ้าแมวแบบว่าขี้อ้อนเราก็จะตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ แต่ถ้า แต่จริงๆอยากตั้งนะ ก็คืออยากตั้งเป็นตระกูลต่อเต่า อย่างเช่นเราชื่อตุน ต่อเต่า ก็ถ้ามีแมวประมาณห้าตัวนะ ก็จะ ก็จะตั้งชื่อว่า ตัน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  ต่อไปคำถามของสุจินตนา กินอะไรถึงน่ารัก ไม่รู้ กินอะไรถึงน่ารักหรอ กินแซลมอนมั้ง เราชอบ มันจะมีความสุขแล้วมันก็น่ารัก มีพี่น้องกี่คนครับ มีพี่น้องกี่คนเหรอ พี่น้อง สัน สามคน มีพี่น้องสามคน ก็มีพี่เราอยู่ที่โรงเรียน โรงเรียนวัด โรงเรียนวัด วัดสุธรรมนะ ที่ ที่ไปเที่ยวกันเนาะ แล้วก็ไปให้อาหารปลา อยู่จังหวัดอุทัยธานี แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ชื่อว่าสัน อยู่ร้านต่อขนตาของอาเรา เป็นร้านต่อขนตา อยู่ตรง ที่อยู่ไทยเหมือนกันแหละ อยู่ตรงร้าน สามองศา ติดกันเลยก็เป็นร้านต่อขนตา ต่อไปของคุณจิทูอะไรนะ จิทู ชอบเรียนวิชาอะไรเหรอ ชอบเรียนศิลปะนะ แล้วก็ เออ เอาง่ายๆก็คือชอบเรียนเต้นน่ะ อืม ก็ ประมาณนี้ แล้วก็ เออคำถามอีกคนหนึ่ง เต้าหู้กับนมสดอายุกี่ขวบแล้ว อ่ะ นมสดกับเต้าหู้นี่ก็เป็นพี่น้องกัน ไปอยู่ตอนแรกอยู่ที่จังหวัดตาก แล้วก็เจ้าของคนเก่าให้ อยากเลี้ยงหมา แล้วก็ตอนนั้นยายยายอยากเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้าน ก็เลยไปเอาที่ตาก แล้วเขาก็ให้มา แล้วแบบว่า โห ตั้งแต่ตอนนั้น นานมากเลยนะ ก็ประมาณหนึ่งขวบสามเดือน เป็นพี่น้องกันน่ะหนึ่งขวบสามเดือน เนาะ ก็สำหรับคำถามก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ กดแชร์ด้วยนะ